สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Play with Me Channel นะครับ กลับมาอีกแล้ว Pokemon Unite วันนี้มากับ Talonflame ตัวนี้เป็น ID ใหม่ รู้สึก Snorlax ที่เอาไปครั้งก่อนมัน ไม่ถูกกับสไตล์การเล่นของตัวเอง วันนี้ทีมเรากับทีมเขาตัวเหมือนกันหมดเลยนะยกเว้นทีมเรามีผมที่เป็น Talonflame กับทีมเขาที่มีชาริซาร์ดที่เปลี่ยนไป วันนี้ไม่มีคนเข้าป่าเลย เข้าป่าเองก็ได้ เดี๋ยวมันจะเสียของ พอดีตัวนี้มาสุ่มไอไม่ใช่ เริ่ม ID ใหม่แล้วก็มาเอาตัวฟรีเป็นตัวนก ตัวนี้เป็น ฟีเซอร์ มีทั้งท่าโจมตีและท่าหนีกลาวืด ข้างล่างข้างล่าง เพราะเขาไม่มีตัวบอกว่าเราจะ อะไรจะแรง ทำแต้มไปเท่าไหร่ เหลือแค่นี้ เก็บสิ รออะไร อยู่ทั้ง3คนที่มีพลังแค่นี้ เก็บหมดเลเวล6แล้ว สบายแล้วกันนี้ ไปกันเต็ม มันแค่บวก30เกมนี้ต้อง ยัดบอลให้ลงห่วงนะ ไม่ต้องเน้นค่าแต่ถ้าฆ่าได้ก็ฆ่ากลาง มาแล้วท่าสุดโกงท่าที่2ไปจากล่อมลิฟต์บวกอีก5อันนี้ไม่ได้ลงแรงนะเล่นแบบปกติ ลงเด็กลงนี่ แล้วบินอย่างเร็วแล้วต่อลงมาทีทุบลงมาทีนี่ทิ้งระเบิดจริงๆ เอาลง อยู่ไกลขนาดนี้ ยังมีท่าแบบ บุกเข้าไปจิกอีก หนีก็ได้ฆ่าก็ได้ ข้างบนเขาแอบโซ มันทิ้งระเบิดจริงๆ นั่นแหละเข้ามากันบ้านแล้วเลเวลแค่5เอง ยิ่งมีเวล โอ้โหจะบอกให้เวลนี้เขาไม่ได้ดูแอปโซเขาโอ้ตีเราอย่างแรง บินหนี แล้วถ้าไม่มีทั้งใช้ทั้งหนีโจมตีได้ แล้วถ้าไม่ตาย ล็อกให้ทีมเรากลัว ล็อกดี ท่าแข้ง ตัวเราตี อย่างเงี้ยลดตนตัวฟอ มีสโนว์แลกเป็นตัวดีเฟนเดอร์ ไปแล้วจิกลงมา คือมันเป็นตัวป้องกันนอนแหละเป็นตัวป้องกันที่ต้องแบบต้องมีเพื่อนเลยนะ เวลาใช้ท่าป้องกันแล้วมันโจมตีเองไม่ได้ไง ไม่ได้เขาอยู่หนีก่อนหนี ไปหาตัวแทงก่อน มีเพื่อนช่วยชนนะ เอาชนมากไปเพื่อนเราตาย เอา ถ้าไม่ตายไปโดนได้ถ้าไม่ตายก็วิ่งตรงไม่โดนอีก เก็บไปซะ เราไปเก็บมอนสเตอร์ปลาดีกว่าเอาบล็อก สถานการณ์ยังปกติ เราได้ป้อมบนไปหนึ่งป้อม ข้างบนมีคนดู การกันใหญ่ โอ้ยตามไม่ตาย อันตรายนะแอบโซน ตีเราเกือบตาย มีคนไหม บอลเราเต็มแล้วด้วย แอบย่องแอบย่อง มีคนเฝ้าฐานไหมนะมันต้องมีคนเฝ้าฐาน นี่ไง ปล่อยเขาเดินไปเป้าหมายเราไม่ใช่ฆ่าเป้าหมายเราคือ ถลุงห่วง จัดไปเลย ตีเต็มเต็ม ส่วนคนนั้น ไปเจอเพื่อนเรา จัดไปตายไปแล้ว ที่ยังเล่นในเดียมันต้อง ป้องกันอะไรนะด้านละ2ตัวก็โอเค ก็ยังได้อีก10โอ้ยวิ่งหนีครับ แล้วก็ตุกลงมา นอแหลกเข้าไป บุกป้อมอะไรกัน7พอดี7พอดีพังไปนะ เราก็ช่วยแต่ด้านบนด้านล่างเราก็โดนจับเหมือนกัน แล้วก็ทิ้งลงมา บินไม่ขึ้นตอนบินตอนจะกดท่าไม่ตายบินไปยังโดนท่าไม่ตายเขาอยู่เลย ตายไปเลย ข้างล่าง ได้หมดโดนเขาถลุงป้อม บวก35ไปของเขาเจนเจอร์ของเขารีเวลสูง รีเวลสูงกับทุกตัวแหละ มังกรก็รีเวล12ของเขารีเวล11รีเวล10ลงมา เจอเดอะก็อด โดนสโล แล้วก็ตุ่มลงไป จัดไป ป้อมก่อนป้อมก่อน เกมนี้ต้อง มีโอ้48ได้คูณ2ละไปนักสเตทแล้วเนี่ย มังกรเขาไม่สนเรา ไม่สนก็ไม่สนนะ เราก็ไม่สนเขาเหมือนกัน11คูณ2 22ป้อมแตกไป เขาไปตีไอ้ทันเดอร์ ตรงกลางมาแล้ว สู้เว้ย ไปช่วยเพื่อนดีกว่า ป้อมเราเหลือ1ป้อมเขาไอ้ป้อมเราเหลือ2ของเขาเหลือ1ข้างบน โอ้ข้างบนข้างล่างมาเพียบ เพื่อนอย่ามาขโมยของแล้วล่ะ ไม่โดนเฮ้ยมังกรมาอยู่บ้าน เราไปตีบ้านเขาเขาก็ตีบ้านเรา อยู่ก้ำกึ่งแล้ว แน่มาของลักษณะแหละเวลามัน ป้องกันมันโจมตีไม่ได้ ต้องมีเพื่อนมาหรือเปล่า การด้านล่างนี่เขาเว้ยมังกรใครถือบอลอยู่50 ลูกวะ โอเค ตอนที่เขาอันติแล้วเราโจมตีไม่โดน แรงเลย cooldown ก่อน หนีไปไหน ทิ้งบอมทีโหดมาก จะหมดรอบแล้ว ป้อมเรามีอีก2ป้อมน่าจะโอเค น่าจะชนะ ได้จากหนึ่งตัวก่อนจบ แรงจริงๆยิ่งเรือต่างๆนี้ยิ่งแรง โอเคจบแล้วแหละ นี่แหละครับ Talonflame ตัวทิ้งบอม อย่างดี เพื่อลองเอาเล่นกันนะครับตัวนี้ผมว่าโอเคเลย ทั้งแบบ การโจมตีแล้วก็การหนี เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ